แล้วก็สวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของป๊าป๊าอีกเช่นเคยแล้ววันนี้ป๊าป๊าก็อยู่กับน้องปัญญาเหมือนเดิมคนเดิมเพิ่มเติมคือ สวยขึ้นนั่นเองเอาล่ะสำหรับเกมนี้เนาะก็อยู่ในเกม Zoo นะหรือว่า Cat and Dog ที่ปัญญาเรียกนะเกมนี้ปัญญาเป็นคน request มาบอกว่าอยากให้ป๊าป๊าเล่นเกมนี้ให้น้องๆดูนะเพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมเอาตัวรอดจากเจ้าแมวและเจ้า
หมา
ซูด็อกนั่นเองเอาละเกมนี้จะเป็นเกมที่สนุกเฮฮาแค่ไหนหรือว่ามันจะหัวร้อนแค่ไหนทุกคนก็ต้องติดตามชมกันเลย Let's go เอาละทุกคนตอนนี้ป๊าป๊ากับปัญญาก็อยู่ในเกมแล้วนะตอนนี้เราก็จะทำการ teleport เข้าไปอยู่ในเกมเนาะปัญญาเรา Let's go กันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา เอาละทุกคนมานับถอยหลังกันช่วยกันนะ9 8 7 6 5 4 3 2 1ไปไหนหมด เอาล่ะสำหรับด่านแรกเนาะเราก็ต้องรอประตูสีเหลืองๆนี้นะในการที่เปิดภายในอีก10วิ9วินะ ป้ายังไม่รู้เลยว่าหลังประตูนี้มันมีอะไรเนาะ ป้าเคยเล่นเมื่อนานมาแล้วนะเมื่อพันปีที่แล้วนะ เอาละดูเหมือนว่า มีเพื่อนของเราโดนจับทั้ง8คนนะแล้วเราก็ต้องหากุญแจสีแดงเพื่อจะปลดปล่อยพวกเขาออกจากกรงขังแห่งนี้นะ แต่ป้าเชื่อเลยว่ามันจะต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะป้ามีลางสังเห่านะเฮ้ยไม่ใช่ลางสังหรณ์ สังเห่าอะไรนะไม่ใช่หมา เอาละตอนนี้ก็เริ่มค้นหากุญแจ กุญแจก็ต้องมีลักษณะสีแดง คงสีเหลืองคงเปิดไม่ได้อะนะ แต่ระวังตัวด้วยนะ เฮ้ยเพื่อนได้กุญแจแล้ว ป้าต้องอันนี้ไม่มีกุญแจอันนี้มันเป็นกุญแจสีน้ำเงิน กุญแจสีแดงอยู่ไหนเอ่ย กุญแจสีแดงอยู่ไหน เฮ้ยนี่ไงอยู่กับมิส เรสนะมิสเรสนะเขาชื่อมิสเรสเพราะว่าเขาใส่ชุดสีแดงนะ เอาละปลดปล่อยคนแรกเลยดีใจด้วยนะเพื่อน เอาละเราก็ค้นหากุญแจต่อไปกันได้เลยตอนนี้ปัญญาอยู่ไหนจ๊ะเนี่ย
อยู่นี่ค่ะกำลังแอบ
ลังแอบโอ้ยตกใจเจ้าไข่ ปะโถเจ้าไข่ มาเซอร์ไพรส์ป้าอย่างนี้ป้าก็หัวใจแซดแย่เลยไม่ใช่หัวใจวาย ดูเหมือนตอนนี้เราก็เพื่อนเป็นไรหรือเปล่าเพื่อนสะดุดฝุ่นเหรอ ไม่เป็นไรฉันจะช่วยนายเองนะ อุ้ยเพื่อนคนนี้น่ารักจังชุดน่ารักมาก ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมี1 2 3 4คนนะที่ต้องการความช่วยเหลือเหลือกุญแจอีก4ดอกนะทุกคน เพื่อนเจอแล้วแต่ป้าเจอแค่ ดอกเดียวเท่านั้นนะ อุ้ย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  เขาเจอฉันแล้วอ่ะเฮ้อไม่หรอกนายไม่ได้กินฉันหรอกนะ กลัวโอ้ปัญญา เราไปตามหากุญแจดอกสุดท้ายกันไหม ไป เราไปตามหากันเถอะ ชื่ออุ๊ยเพื่อนโดนซอยจุแล้วเพื่อนโดนซอยจุ ไม่มีเลยอ่ะกุญแจทำไมหายากอย่างนี้ จะต้องไปห้องไหนเนี่ย ปัญญาจำทางหากุญแจได้ไหมอ่ะ มันมาแล้วหาที่หลบทุกคนหาที่หลบ ชุบ ฉันหาที่ซ่อนได้แล้ว แต่เสียงดังทุกคน ไปหรือยังนะน่าจะไปแล้ว ว้าย เซอร์ไพรส์โอ้โหมาดักรออยู่ตรงนี้อ่ะแล้วฉันจะทำยังไงอ่ะปัญญาปาอยู่อีกห้องหนึ่งอ่ะช่วยหน่อย ปาอยู่อีกห้องหนึ่งช่วยหน่อยแล้ว
แป๊บนึงค่ะ
อยู่ตรงนี้ห้องนี้ ห้องนี้ห้องนี้ ปิดประตูด้วยปิดประตูด้วย ห้องตรงกลางอ่ะห้องตรงกลางปัญญาห้องตรงกลางมันมีผีอย่าไปเปิดนะเฮ้ยวิ่งหนีไม่หาแล้วกุญแจ เย้
เอาวันนั้น
อยู่ดีๆก็ลงไปนอนซะงั้น เอาละดูเหมือนว่าทุกคนจะออกมาอย่างปลอดภัยแล้วนะแต่ว่าป๊าป๊าไม่ปลอดภัยเลยเมื่อกี้ แกไม่รอดแน่แกหนีไปไหนไม่ได้แน่ ไม่จริงไม่จริงฉันจะหนีพวกนาย วิ่งปัญญาวิ่งปัญญาอยู่ไหน
หนูนำทางอยู่
เอาโอเคป้าจะตามปัญญาไปแล้วกันนะ วิ่งวิ่ง เราจะไม่มองข้างหลังเราจะไม่มองข้างหลัง ฉันจะต้องรอด ฉันจะต้องรอดไปให้ได้ ตามฉันมาเพื่อนตามฉันมา
หนูนำอยู่
โอ้โหแบ็คคิกเอาล่ะนั่นคือประตูของสวรรค์ อ้าว
เอามันไม่กลับ
เย้โห รอดอย่างฉิวเฉียดนะ ปัญญายังอยู่ไหม วายใครมาขุดหลุมอยู่ตรงนี้เนี่ย เอาละรู้สึกว่าเหมือนเราจะตกมาอยู่ห้องใต้ดินนะรู้สึกว่าสัญลักษณ์นี้เป็นสัญลักษณ์ของเวทมนต์นะทุกคน เวทมนต์นี้นี่ได้ผลึก อยู่ตรงประตูนะแต่ว่าเราต้องหาของมาเปิดประตูนี้ให้ได้ เอาละ ห้องแรกมาขอเปิดห้องแรกก่อนแล้วกัน ห้องแรก ห้องนี้ห้องนี้ ทุกคนจะไปเปิดห้องแรกนะ มันมีคนที่เตรียมซอยจุเราอยู่
พี่ปามันมา
เฮ้ยออกมันมาแล้วมันมาแล้ว อ้าวได้2ลูกละเราก็ต้องหาลูกลักยิ้มอ่ะนะให้ครบ11ลูกใช่ไหม ตอนนี้ได้4ลูกละ โอ้โหแห้งเหี่ยวตายเลยเสียใจด้วยนะเพื่อน เฮ้ย เพื่อน ทำไมนายลงไปนอนอย่างนั้นนายง่วงเหรอเอื้อ
ป้าช่วยด้วย นี่อย่างนี้ป้า
เอ้ยเพื่อนนายอย่าเพิ่งเข้ามา เกือบไม่รอด ขอบใจมากนะเพื่อนที่นายช่วยชีวิต
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณด้วยนะ
นายออกไปก่อน นายออกไป
ทำไมคุณไม่มาช่วยฉันเลย
วิ่งวิ่งเลยเพื่อน วิ่งเลย
แกมาทำ
ฉันเห็นอะไรอยู่หลังไวๆวิ่งก่อน เกือบไม่รอด
อีนี่มัน
แล้วตอนนี้ดูเหมือนว่ามีลูกบอล10ลูกแล้วนะเราต้องหาลูกที่11นะป้าก็พยายามตามหาว่ามันอยู่ตรงไหนแต่ว่ามันก็ดูอันตรายมากเลยนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยเด้อเด็กน้อยโอ้นี่ไง โอ้โห last ball จริงๆด้วย ฉันจะเป็นฮีโร่โตขึ้นฉันจะเป็นฮีโร่
เธอก็โตขึ้นมากแล้วนะ
โอ้ยฉันรอด หิวเพื่อนอ้าวหิวเพื่อนสำเร็จ เย้ในที่สุดเราก็ผ่าน ด่านนี้ไปได้อย่างปลอดภัย
นี่คุณมึนหัวมา
ประตูเวทมนต์จงเปิด ว้าวตอนนี้รู้สึกว่าประตูเวทมนต์จะเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อ้าวนี่แหละคือโฉมหน้าของผู้รอดชีวิตในค่ำคืนนี้นะทุกคน พวกนายไม่รอดแน่ฉันจะจับพวกนายซอยจุ วิ่ง
หนูวิ่งผิดทาง
วิ่งอีกแล้ว วิ่ง วิ่งเหมือนวิ่งมาราธอนเลย
ไป
อย่าติดนะอย่าเลี้ยวผิดนะอย่าเลี้ยวผิดนะอย่าเลี้ยวผิด ไปเราต้องรอดทุกคนเราต้องรอดไปทุกคน ออกไป ต้องรอดต้องรอดนั่นแหละ นั่นละคือประตูของสวรรค์นะ แต่มันยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะสินี่มันปล่อยลูกใหญ่ของมันออกมาโอ้โหมีไฟด้วยโอ้โห วายหลบดีๆทุกคนเราจะต้องรอดไปด้วยกัน หลบชวบ ชวบโอ้โหนี่มาแบบ double นะมาแบบ triple ด้วยโอ้โห เอื้อดูเหมือนเพื่อนเราจะโดนไฟอ่ะ
ใครโดนไฟไม่ทราบ
หลบดีๆนะเพื่อนปัญญาจะต้องรอดนะปัญญาแข็งใจไว้
หนูก็เสียง แล้วเนี่ยหนูโตแล้วเนี่ย
ไป
ก่อน
ไป หลบ
ได้หนู
หลบชวบแฟน ระวังตัวด้วยเพื่อนโอ้ยเพื่อนเลือดเหลืองแล้วอ่ะคนนี้อ่ะ อุ้ย
หนูยังเลือดเขียวอยู่
เราจะต้องรอดไปด้วยกันเพื่อนแข็งใจไว้หน่อยโอ้โหมาแบบ double เลยใหญ่มากอันเนี้ย และแล้วเราก็ผ่านไปได้ด้วยดี เย้ ตอนนี้เราออกมาข้างนอกแล้วนะดูเหมือนว่ามันไม่มีทางข้ามไปนะ เราต้องช่วยกันหาแผ่นไม้ที่จะสร้างสะพานข้ามไปได้นะทุกคน แผ่นไม้มี10แผ่น เราก็ต้องแยกย้ายไปนะ ต้องระวังตัวด้วยนะปัญญาระวังตัวด้วยนะ
ป้าหนูเจอช้าง
หลบทุกคนหลบ หลบโอ้
ป้าหลบในตู้หลบในตู้
เดี๋ยวป้าไปหาแผ่นไม้ก่อน นี่ไงนี่ไงป้าเจอแผ่นไม้แล้ว
แล้วก็เจอตู้อยู่ข้างๆ
โอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ย มีคนวิ่งมาได้ยินเสียงชูแอบเอ้า ไม่เป็นไรหรอกฉันตายในบ้านก็ไม่เป็นไรโอ้โหนี่
เดี๋ยวหนูช่วย
แผ่นไม้มันไปไหนหมดนี่ไงนี่ไง เจอละ เจออีกเป็นแผ่นที่6แล้ว เมื่อกี้ช้างก็วิ่งมาเร็วเกิน โอเค เหลืออีก4แผ่นเท่านั้นทุกคน อุ้ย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  ปึ๊บ เฉียดฉิว เกือบได้กินซอยจุไหมล่ะโอ้เพื่อนสะดุดฝุ่นล้ม แผ่น ต่อไปนี่ไง นี่ไงทุกคนนี่ไงนี่ไง
หน้าหรอ หน้าหรอ
แผ่นที่สุดท้ายแล้วป้าก็เป็นฮีโร่อีกเช่นเคย นี่คือโฉมหน้าของผู้รอดชีวิต โอ้ทำไมใส่ชุดเวอร์เกิน พวกนายไม่รอดจริงๆแน่ฉันจะจับพวกนายทำก้อยขมต้มแซ่บเนาะ วิ่ง
ป้าวิ่งป้าต้องวิ่งอ่ะ
วิ่งเลยห้ามหยุดห้ามคุยกันด้วยห้ามหยุด ห้ามเลี้ยวผิดทาง ห้ามเลี้ยวผิดทาง โอ้โห มันซับซ้อนสลับซับซ้อนจริงๆฮึบ อุ้ยนั่นไงประตูแห่งสวงสวรรค์ ประตูแห่งสวงสวรรค์ easy อ่ะ แกคิดว่าฉันจะปล่อยให้แกผ่านไปง่ายๆงั้นเหรอฉันจะจับพวกนายทำก้อยขม เอาล่ะทุกคนลบลบลบ ลบนะ โอ้โห
มันจะทำ
โอ้โหลบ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  ลบลบระเบิดทุกคนลบระเบิด
ไอ้ไข่ ไอ้ไข่
ลบระเบิด
ไข่เริ่มมาเยอะแล้ว
ลบทุกคน โอ้โหระเบิดอย่างเยอะ ระเบิดอย่างเยอะ จัดการมันจุ๊บบึ้มโอ้โหเลือดไหลเป็นโลหิต ระวังทุกคนระวังเลเซอร์ พี่หยาต้องรอดนะ อู้โอ้โห
ไม่ต้องอย่าเหลือ
ห้ามโดนดิ โอ้โห
มันระเบิดตรงที่มันอย่างไง
หลบระเบิดหลบระเบิด โอ้โหระเบิดอย่างเยอะนี่บ้านขายระเบิดหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ทุกคนระวังนะเราจะต้องจัดการเจ้า Cat and Dog นี้ให้ได้ เตะเตะ ตึมเฮ้ยใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วทุกคนแข็งใจไว้ ลบลบลบ
ลบ
ลบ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  ลบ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 
วิ่งวาวุ่นวุ่นวาย
ว้าวุ่นตอนนี้ว้าวุ่นหลบระเบิดกันว้าวุ่นกันเลยทีเดียว
บ้า
ปัญญาระวัง ระวัง อุ้ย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  อุ้ยเอื้อ อุ้ยปาเอื้อ เตะเตะใส่มันบึ้ม เฮ้ยอีกนัดเดียวปัญญาอดทนนะ ปัญญาเลือดแดงแล้วอ่ะ ปัญญาไม่เอาโอ้ยไม่นะ ไม่เป็นไร เราจะแก้แค้นให้ปัญญาเอง บังอาจทำลูกฉันม่องเท่งอย่างนั้นเหรอ ฉันจะไม่มีวันให้อภัยนายสองคนเป็นเด็ดขาด โอ้โหเพื่อนเหลือ3คน เหลือ3คนเองเหรอโอ้เพื่อนเหลือ2คน โอ้ย เอาละเปียง บึ้ม เอา ฝากไว้ก่อนเถอะคราวหน้าพวกนายไม่รอดแน่ และในที่สุดพวกเราก็ทำได้รีบออกจากที่นี่กันเถอะ ยินดีด้วยนะที่นายสามารถออกจากที่นั่นได้ ขอบคุณมากครับ แล้วตอนนี้ก็ออกจากที่นั่นได้สำเร็จแล้วนะโอ้โหก็เรียกได้ว่าเล่นกันเป็น10รอดแค่2อะนะ โอเคครับตอนนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับเกม Cat and Dog หรือว่าเกม Zoo นั่นเองนะโอ้โห เล่นกันตั้งหลายคนแต่ว่ารอดกันแค่2คนเองนะถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืม
กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ อย่าลืมสั่นกระดิ่งกุ้นกินกุ้นกินให้ด้วยนะ
สำหรับใครที่มีเกมแนะนำนะครับว่าอยากให้ป๊าป๊าหรือปัญญาเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเนาะสำหรับคลิปนี้ป๊าป๊าก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะพบกันใหม่ EP หน้าหรือว่าคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ